ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกับแม่หมอออมมี่กับเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ วันนี้เราจะมาในคลิป random หัวข้อที่ว่าคนคนนี้ช่วงนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปนับแต่นี้ที่เราดูคลิปนี้กันนะคะ แน่นอนค่ะต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วย เชื่อมั่นในไพ่ทาโร่ยิปซีสำรับนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้คนคนนี้นะคะเขาคิดยังไงกับเราคะ โอ้ my god เขายังนึกถึงและคิดถึงคุณในแง่ดีๆเสมอเลยนะคะ ยังรู้สึกดีหรือถ้าเกิดว่าคุณลูกดวงที่ดูคลิป random คลิปนี้เป็นคนรักเก่ากันนะคะ เออ เขาก็ยังไม่ลืมคุณในหลายๆเรื่องนะคะ เออ จริงๆแล้ว เขาคิดหลงเสน่ห์หรืออะไรกับคุณเนี่ย คือตอนนี้ถ้าเขามองมาที่คุณเขาจะรู้สึกถึง energy ที่แบบคุณน่ะดูมีเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร แต่งตัวแบบไหน กริยาท่าทางอะไรแบบไหน นั่นแหละค่ะ มันคือคุณตรงสเปคตรงใจของเขาคนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วส่วนดูสิ่งที่คุณคิดกับเขา คุณจะรู้สึกอะไรที่แบบว่ามัน อืม คุณจะรู้สึกว่าฉันยังไม่กล้าเปิดใจอ่ะ เออ ฉันยังแบบ ฉันยังไม่อาจที่จะ คาดหวังว่าเธอจะรักฉันจริงๆได้อะไรทำนองนี้นะคะ คุณจะรู้สึกถึงความไม่แน่นอนในจิตใจของเขาเลยนะคะ ก็ถ้ามันตรงหยุดดูฟังต่อได้ แล้วแม่หมอจะบอกว่าคนคนนี้อีโก้สูงมาก เขาจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวดีหรือหน้าตาดี ทำงานดีฐานะทางบ้านดีอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ แล้วซึ่งในใจของคุณจะรู้สึกว่าแล้วฉันน่ะจะดีพอที่จะรักเธอหรอ แล้วฉันน่ะจะดีพอที่จะดูแลเธอได้หรอ อะไรทำนองนี้นะคะ อืม คุณน่ะไม่คาดหวังเลย แต่จะบอกว่าเขาคาดหวังในตัวคุณมากๆ เขา เขารู้สึกว่าถึงคุณไม่ได้ทำอะไรให้เขา หรือไม่ได้คุยกันนะคะ เขาอ่ะ ก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ เออ ไม่ว่าคุณ คุณกับเขาจะต่างคนต่างอยู่ หรืออาจจะไม่ได้รู้ตัวตนกันว่าแอบชอบกันนะคะ เขาจะเป็น energy ที่มองคุณในด้านดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็อยากคุยด้วย อยากสานสัมพันธ์ให้มันมากกว่านี้นะคะ อืม แล้ว ในขณะที่คุณเอง คุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องความรักมากพอสมควร มันเลยทำให้เป็น energy ด้านลบนิดนึง ทำให้คุณมองเขาในแง่ที่แบบเขาแต่งตัวดีดูดีดูดูดีขนาดเนี้ย เขาจะมาชอบคุณได้ยังไงอะ เออ อะไรทำนองเนี้ยค่ะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าเอ่ย นี่ไง อีกแล้วคุณ <laughs> ทำไมหรอ ฉันเนี่ย คนอย่างฉันนะ อันนี้แม่หมอพูดแทนตัวเขานะคะ คนอย่างฉันเนี่ย ที่มันเป็นแบบเนี้ย คือฉันก็มีหัวใจและฉันก็รักคนอื่นเป็นนะ ไม่ใช่แค่แบบ เอ้ย รักแต่ตัวเองอะ ไม่ได้รักใครเลย เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ ที่มองคุณนะคะ แบบอยากให้คุณเชื่อมั่นเขา อยากให้คุณเชื่อใจเขานะคะ เออ อยากเริ่มต้น เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆ อยากเรียนรู้นะคะ และไม่อยากให้คุณนะอึดอัด อืม ไปมากกว่านี้ ไม่อยากให้ ให้คุณเป็น energy ที่แบบว่าอย่าอึดอัดเลย เมื่อแบบคุณอยู่กับเขาอะ เออ มันทำให้แบบ ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม ที่คุณจะไม่ใช่ energy ลบๆกับเขาแบบนี้อะไรทำนองนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ย ก็จะกี่รอบก็ออกมาแบบนี้ค่ะ คุณน่ะโคตรไม่มั่นใจในตัว ตัวเองก็เช่นเดียวกัน หรือตัวเขาก็เช่นเดียวกัน เขาอาจจะมีคนมาจีบเยอะแยะมากมาย เพราะโปรไฟล์เขาดูดีมากพอสมควร แม่หมอพูดเลยนะคะ มันเลยทำให้คุณเป็น energy ที่แบบไม่จริงมั้ง ไม่ใช่มั้ง เขาไม่ได้น่าจะรักเรา ไม่ได้จะชอบเรานะ อะไรแบบเนี้ย ไม่น่าจะจริงจังกับคุณหรอก แล้วคุณก็จะแบบทำตัวที่แบบไม่คาดหวังอะ เออ คุยก็คุย ไม่คุยฉันก็อยู่ได้ อะไรทำนองนี้นะคะ เขาคาดหวังคุณมากๆ แม่หมอพูดเลยดูคุณสิ เขาคาดหวังที่จะร่วมสร้างอนาคตกับคุณ ที่อยากจะพาคุณไปเจอเพื่อนครอบครัวเขา ที่อยากจะทำให้คุณรู้จัก อืม งานของเขาว่าเขาทำงานแบบนี้ เขาเป็นแบบนี้นะ เขาเลี้ยงดูคุณได้ และเขาดูแลคุณได้ อะไรทำนองเนี้ย คุณนะโคตรจะอึดอัดใจเลย แล้วคุณก็โคตรจะไม่เชื่อมั่นเขาเช่นเดียวกันเนี่ย คุณดาบกลับหัวหมดเลย ไม่ ไม่ว่าจะออกเปิดออกมาด้านไหน คุณจะแบบ อืม อยากเลิกอ่ะ ไม่อยากเชื่อมั่นอ่ะ ไม่อยากคุยอ่ะ ไม่อยากคบอ่ะ มันเป็น energy ที่ลบๆ คุณอาจจะเคยเจ็บ เคยเจอมามากพอสมควรนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เขามีโปรไฟล์ดูดีขนาดเนี้ย เขาจะมาชอบคุณได้ยังไง เออ เขาจะมาจริงใจกับฉันได้ยังไง อะไรทำนองเนี้ย แม่หมอบอกเลยว่าเขาอยากจะมีอะไรพูดหรือตกลงทำให้คุณน่ะเชื่อมั่นในตัวของเขามากกว่านี้นะ เออ แต่เขาไม่กล้า แต่เขาก็ได้แค่คิดได้แค่แบบ หรือแอบเตรียมการเอาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าได้เจอถ้าได้คุยนะ เขาจะพูดเลยว่าเขาอะดูแลคุณได้แบบเนี้ยแบบนี้นี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณโอเคเขาก็ say yes นะคะ อะไรทำนองนี้ ในขณะเดียวกันที่คุณเอง อืม คุณแอบ รู้สึกว่า กลัวแพ้อะ กลัวแพ้ใครที่อยู่รอบข้างเขาที่อยู่ในใจเขาที่ที่คุณเห็นน่ะ หรือคุณไปได้รับข่าวสารอะไรมา หรือคุณไปแอบดูการกระทำอะไรของเขาก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกว่าคุณกลัวแพ้คนคนนี้ที่อยู่ใกล้เขามากๆ คุณจะรู้สึกว่าฉันดีไม่พอคุณแม่หมอบอกเลย ไม่มีใครที่จะดีแล้ว perfect ในทุกๆด้านในทุกๆเรื่อง คุณมีความดีอะ หรือมีความอะไรที่ perfect อยู่ในตัวคุณแล้วมันอาจจะไม่ใช่ด้านที่คุณคิดว่ามันดีก็ได้ เออ จะให้ดีทุกๆด้านมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ อุโทษที ประมาณนี้นะคะ อืม เขาเองจากที่รู้สึก เอ่อ เขาเองไม่ใช่ไม่เคยเจ็บปวดนะ เขาเองเคยเจ็บปวดแล้วเคย เคยโดนเทหรือถูกทิ้งหรืออะไรมาสักอย่างเขาก็เคยมีปัญหาในเรื่องนี้เหมือนกันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ แต่ในตอนนี้แม่หมอมั่นใจว่าเขาอะหยุดแล้วหรือเขาพอแล้ว เขาหยุดจุดอิ่มตัวที่เขาจะต้องมาจริงจังกับใครสักคนหนึ่งในชีวิตแล้ว เอ้ย บางคนอาจจะอ่าเริ่มอายุมากขึ้นแล้วนะ แก่แล้วนะ อะไรแบบเนี้ย มันจะมาชิล มันจะมา slow life อ่ะ มันไม่ได้แล้ว เออ คุณเองก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณเองก็อยากมีรากฐานที่มันมั่นคง คุณเองก็อยากที่จะเจอคู่ของคุณ คนที่ใช่ในเร็วๆนี้ คนที่จะดูแลคุณได้ support คุณได้ รักคุณด้วยความจริงใจนะคะ แล้วคุณเองอ่ะแม่หมอบอกเลย คุณเองก็มีเสน่ห์ในตัวอย่างที่บอกเนี่ย คุณอย่าไปไม่มั่นใจค่ะ เขาถ้าไม่จริงจัง เขาจะไม่รู้สึกว่าคุณน่ะ ใช่นะ เออ เขาเองเขายังรู้สึกเลย แล้วทำไมคุณต้องดูถูกตัวเอง แม่หมอบอกเลย อย่าดูถูกใจ อย่าดูถูกกาย อย่าดูถูกการแต่งแต่งเนื้อแต่งตัวคำพูดการกระทำของคุณค่ะ เพราะคุณก็มีเสน่ห์ในสายตาคนอื่น หรือโดยเฉพาะตัวเขาเช่นเดียวกันนะคะ อะไรทำนองนี้นะคะ อืม นี่ไง เขาคนนี้นะคะ อืม เขาทำไมรู้สึกถึง รู้สึกเหนื่อยอะ แอบเหนื่อย แอบเหนื่อยใจ พูดอย่างนี้ได้ป่ะ แอบเหนื่อยใจในตัวคุณ แอบผิดหวังในความคิดในการกระทำของคุณ นิดนึงนะ ไม่ได้เยอะ เขารู้สึกผิดหวัง เพราะคุณอาจจะไม่คุยกับเขา ไม่เข้าใกล้เขา ไม่ทักหา ไม่โทรหาเขา ไม่มีเวลาให้เขาอะไรสักอย่าง เออ คุณเองก็จะมาแบบ นี่ เริ่มแล้ว ไม่ได้สิ ฉันต้องดูแลตัวเอง ฉันต้องใส่ใจตัวเองให้มันมากกว่านี้เว้ย ฉันจะต้องสตรอง ฉันจะต้องเก่ง ฉันจะต้องแต่งตัวดูหล่อ ดูสวย ดูดี ฉันจะต้องเข้าร้านเสริมสวย อะไรประมาณนี้ <laughs> คุณจะกลับมาโฟกัสตัวเองในเร็วๆนี้ค่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ เขาจะค่อยๆคิดได้ จะค่อยๆตระหนักได้ว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราได้ได้คุยกันแล้วอะ อืม มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนานะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ คือเขาจะบอกว่าคุณก็ไม่ต้องรีบ คุณก็อยู่ในส่วนของคุณ เขาก็จะอยู่ในส่วนของเขา คือเราก็ยังคุยยังเจอกันได้ ยังทักหากันได้ ไม่ได้หายไปไหนนะ อะไรทำนองนี้ คือถ้าคุณทักไป เขาก็จะตอบนะคะ หรือถ้าเขาทักมา เขาก็หวังว่าคุณจะตอบเขาเช่นเดียวกัน ไม่งอน ไม่นอย ไม่คิดเยอะ ไม่มีตรรกะที่มันแบบด้านลบอะไรประมาณนี้นะคะ ในขณะเดียวกันคุณเองก็ได้นะ ฉันก็ไม่ได้รีบนะ ฉันก็ชิลๆ ช่วงนี้ฉันก็จะดูแล แล้วดูแลตัวเองอยู่กับตัวเอง ฉันก็โสดๆแบบชิลๆ หรือไม่รีบอะไรทำนองนี้นะคะ คุณกับเขาจะเป็น energy อย่างนี้ในช่วง หลังหลังจากเนี้ยค่อยๆที่มันเกิดเหตุการณ์พวกเนี้ยมาแล้ว แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยทันทีที่ต่างคนต่างไม่รีบ แล้วคุณจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ อืม คุณจะไม่รีบ แต่จะมีบางคนนะ ดันมันเป็นใบเดียวใบเนี้ยค่ะ เป็นใบเดียวใบนี้แม่แม่หมอขอขยายใบหนึ่งนะคะ นิดนึง อืม คือเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พัฒนานะ อีกแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรช่วงนี้อ่านไพ่ออกมารู้สึกถึงความที่แบบ ต่างคนต่างไม่มั่นใจ อย่าประชดสิ อย่าประชดไปดึงอีกใครเข้ามาเดี๋ยวมันจะไม่ work นะคะ แล้วถ้าเขาจับได้หรือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้เนี่ย มันจะพังทันทีนะคะ แล้วคุณจะไม่ได้รับความเชื่อใจจากเขาคนนี้อีกเลย แม่หมอทุบโต๊ะเลยอะ <laughs> จริงๆ คือแบบ คือคุณ คุณถ้าคุณประชดทัน ทัน ทันใดนั้น ถ้า ถ้าเขารู้อะค่ะ มันจะเกิดการแยกกันอยู่ทันที มันจะเกิดการจบแล้วไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกเลยนะคะ อืม อย่าพยายามดึงใครเข้ามามันเกือบดีอยู่แล้วนะ เออ มันเกือบจะเชลเชลไปเรื่อยๆ ให้ระวังนะคะ ต่างคนต่าง ประชด ที่แบบถ้าไม่อะไรสักทีหรือไม่จริงใจให้ฉันเห็นถึงการกระทำของเธออ่ะ ฉันไปคุยกับคนอื่นนะ ฉัน ยังไม่เซเยสกับเธอนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ในไพ่สรุปก็ให้ระวังไม่ได้ work เลยนะ Random คลิปนี้ให้ระวังที่ใจคุณจะหวั่นไหวและไขว้เขวนะคะ ที่จะดึงใครอีกคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อันเนี้ยเกิดการประชดกัน เกิดการมองอะไรที่แบบต่างกันออกไปอะไรทำนองนี้ ทั้งๆที่คุณสองคนรู้สึก คลิกกันอยู่นะ และโดยเฉพาะเขา แม่หมอบอกเลยว่าโดยเฉพาะ energy ของเขาที่รู้สึกถึงพลังงานของคุณที่มันใช่และมันตรงสเปคของเขามากๆนะคะ ก็ให้ระวังด้วยนะคะ หนึ่งเลยให้ระวังเลยที่แบบ ถ้าเกิดว่าคุณไม่จริงจังหรือไม่อะไรสักทีอ่ะ อืม นั่นแหละให้ระวังแบบการที่จะประชดไปอาจจะไม่ถึงขั้นไปมีอะไร ลึกซึ้ง แต่อาจจะไปประชดไปคุยไปพูดกับคนอื่นให้คุณระวัง ถึง ถึงเขาไม่ ไม่เข้าไปก็ระวังคนคนนี้จะเข้ามาหาคนของคุณนะคะ หรือจะเป็น energy ของคุณเองก็ได้ เป็นรักเก่ากลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยก็ต้องให้ระวังด้วยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ กับหัวข้อและคลิปนี้ สวัสดีค่ะ